ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะไปดูกรณีของเรือหลวงสุโขทัยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เองทางด้านของครอบครัวของคุณหมอแชมป์นะคะก็ได้มีการจุดเค้กวันเกิด
ค่ะ
ค่ะให้กับคุณหมอ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะโศกเศร้ามากๆเลยนะคะซึ่งทางด้านของกองทัพเรือเองก็ยังคงปฏิบัติการเร่งค้นหานะคะผู้ที่กำลังสูญหายอยู่อย่างเขาเรียกว่าต่อเนื่องเลยนะคะไม่มีวันหยุดเลยไม่ว่าจะเป็นวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีแล้วก็ระดมสรรพกำลังทุกวิถีทางเลยนะคะในการที่จะเร่งค้นหาผู้ที่สูญหายเมื่อวานนี้ก็เจอกระเป๋าของหนึ่งในลูกเรือนะคะที่เป็นผู้รอดชีวิตด้วยนะคะเอาไปดูภาพบรรยากาศเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะเป็นบรรยากาศนะคะในพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะบำเพ็ญกุศลศพนะคะพันจ่าเอกคุณากรจิรยศค่ะหรือว่าหมอแชมป์ค่ะที่ศาลาเฉลิมพระเกียรตินะคะวัดศรีวโนภาสสถิตพรนะคะอำเภอ
ค่ะ
เมืองจังหวัดระยองนะคะมีพลเรือตรีเกียรติกูลนะคะสุวรรณเป็นผู้แทนนะคะ ผู้บัญชาการนะคะกองเรือยุทธการเป็นประธานโดยมีครอบครัวนะคะญาติพี่น้องทหารเรือและประชาชนทั่วไปเดินทางมาร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมศพอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็อย่างเนืองแน่นภาพรวมนะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะโดยเฉพาะญาติญาติยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทั้งนี้หลังจากพิธีสวดพระอภิธรรมศพเสร็จสิ้นพ่อแม่ญาติพร้อมด้วยกลุ่มเพื่อนๆนำเค้กมาวางค่ะที่บริเวณหน้าหีบศพแล้วก็มีการจุดเทียนนะคะพร้อมกับร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับคุณหมอแชมป์ซึ่งตรงกับเมื่อวานนี้ค่ะวันที่2 มกราคมไปฟังเสียงกันค่ะ
ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
โดยบรรยากาศนะคะได้สร้างความโศกเศร้านะคะให้กับผู้ร่วมงานโดยเฉพาะพ่อแม่ยังคงร้องไห้ไม่หยุดค่ะและได้มีการตัดเค้กส่วนหนึ่งออกไปวางที่บริเวณหีบศพของหมอแชมป์นะคะพร้อมกับกล่าวว่าขอให้หมอแชมป์ไปสู่ภพภูมิที่ดีทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวค่ะ เราไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ ขณะที่พลเรือเอกปกครองมนทาพรินนะคะโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่ากองทัพเรือยังคงดำเนินการค้นหากำลังพลที่สูญหายอีก 5 นายค่ะจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางต่อเนื่องโดยเรือและอากาศยานนะคะยังคงมีการลาดตระเวนในพื้นที่ต่างๆตามแผนโดยชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการแบ่งกำลังออกเป็น 3 ชุดด้วยกันค่ะประกอบด้วยชุดค้นหาใต้น้ำชุดค้นหาผิวน้ำและชุดค้นหาบนเกาะออกปฏิบัติการด้วยเรือปฏิบัติการความเร็วสูงพ51นะคะและเรือยางจำนวน 4 ลำ เน้นหาบริเวณของเกาะต่างๆของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรได้แก่เกาะมัดหวายใหญ่เกาะมัดหวายน้อยเกาะแรดเกาะท้องแก้วเกาะรังค่ะ นอกจากนี้ค่ะกำลังของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคที่ 1ยังคงวางกำลังในพื้นที่ค้นหาตั้งแต่เรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะตั้งแต่ท่าเรือไปจนถึงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรมุ่งเน้นการสำรวจตามพื้นที่ของแนวชายหาดนะคะแล้วก็โดยรอบๆเกาะ ผลจากการปฏิบัติการจนถึงขณะนี้ค่ะยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมเบื้องต้นสรุปยอดการช่วยเหลือของผู้ประสบภัยวันนี้มียอดอยู่ที่กำลังพล 105 นายรอดชีวิต 76 นายเสียชีวิต 24 นายในจำนวนนี้ระบุชื่อได้แล้ว 23 นายค่ะและมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือและอยู่ในกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์เพื่อยืนยันตัวบุคคล 1 นาย ยังคงเหลือผู้สูญหายอีก 5 นายเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย 3 นายและกำลังพลของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน 2 นายค่ะ ส่วนบริเวณที่หาดสำเร็จนะคะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะร่วมกันออกสังเกตการบนชายหาด ระยะทางประมาณ 800 เมตรนะคะก่อนที่จะมีการไปพบกระเป๋าเดินทางค่ะของลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยจำนวน 1 ใบ เมื่อเปิดภายในนะคะพบบรรจุเสื้อยืดจำนวน 6 ตัวกางเกงขาสั้น 2 ตัวค่ะ ถุงเท้า 1 คู่โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องกุญแจรถยนต์อีก 1 ดอกนะคะมาม่าคัพอีก 3 ถ้วยบุหรี่ 2 ซองไฟแช็กนะคะ 1 อันค่ะยาแก้เมาเรือยาแก้อักเสบอย่างละ 1 แผงจากการตรวจสอบซิมโทรศัพท์มือถือนะคะพบเป็นหมายเลขของ จ่าโทรัชนนท์จันขจรค่ะตำแหน่งจ่าช่างกลเรือหลวงสุโขทัยซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ชุดค้นหายังเฝ้าติดตามสถานการณ์โดยได้ประสานกับเรือประมงในอำเภอท่าชนะให้แจ้งศูนย์ประสานความช่วยเหลือของผู้ประสบภัยส่วนหน้าค่ะหากพบผู้ประสบภัยชุดชูชีพนะคะแล้วก็ของใช้ต่างๆของผู้ประสบภัยด้วยค่ะ